ก็
เนี่ยเดี๋ยว
หัวเขาละ
เขาแล้ว
เอาแล้ววะ
แล้วของใครน่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วค่อยๆย่างลงนี่ค่อยๆย่างลงนะ
เอาแล้วค่อยค่อยยางลงไปค่อยยางลงไป
ตัวจริงกันบ่ วะ
พอพอจับลงไปว่าไปยืนเยียงก่อนค่อยเช็คได้
มันเข้าแล้วค่อยย่างลงเนี่ย
ค่อย
เขาเรา
ตรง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 
ค่อยตรงไป
พี่น้องหากลับมาฮอดผมไปซื้อน้ำมัน รถเสียเงาก็น้ำมันเบิด หิวข้าวก็หิวข้าว
เอายืนอยู่ตรงนี้แก
พอพอ มาเทียนก่อน
พอไปไปอีกปีกันไหมปีกันไหมไอ้ไอ้
ไปไปเลย
ไปหน่อยนึงไปเดียวหน่อยนึง ไปอีกไปอีก
ไปขวา
ไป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  อย่าบิดไหลอย่าบิดไหลอย่าบิดไหล
พอพอ พอ
ตรงไปตรงไป
มาขันก่อนมาขันก่อนอ่ะ
พอตรงไปอีกได้ยุบไปอีกไอ้ไอ้แท็กตัวนี้มันอยู่กันน่ะ
บอลมีเดียงแล้ว
ตึงก็ตึงโซนมาเลย
อันนี้ตึงตึงตึงอีกนิดนึงให้มันเดี๋ยวนี้โถนลงนึงที่หลุด
เดี๋ยวค่อย
ขันน็อตเด้อบ่ขันน็อตเด้อ
ขันเนี่ยเสียตังขันน็อต
เพียงเด้อขันขันน็อตก่อน
เนี่ยขันน็อตเข้าน่ะ
ขันน็อตเข้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแล้วเดี๋ยว
เขาแล้วเขาแล้ว
ปิ้นนะปิ้นไปเถอะ
โอ้ยเราไปซอยตัวเจ้าของกระจายกันแล้วกัน ชอบไปหามเถียงกันแม่โคเฮงก็มาหนักกว่านี้ดิ
ที่เขางัดไตเสร็จแล้วเนาะแต่งัดกับแห้งเลย
เนี่ยฟุตแล้ว
เอาตึงก็ตึงก็
ตึงโซ่ครับ
น็อตไปขันโจะน็อตขันโจะ
กินมันอยู่นี่เลย
เติมมันเนี่ยมีเจ้า
กำ ไอ้รีบกินน้ำหน่อยรีบ น้ำเย็นซื้อมาอยู่มาสองขวด
เติมไม่เขาได้ บ้านแบตแบต
ตึงงั้น
ชั่วโมงชั่วโมงมันดึกแบตไปเป็นหน่วยเลย
ตึงเพราะไอ้เจ้าลงไปเพียงเพียงเจ้าจังตั้งไหม
จะพอตั้งอีกดึงออกพอตึงๆเพราะมันบ่เตี้ยนออกนะ
อืม หาลงไปนี่บิดอีกตัวนึง
รถมันอยู่นี่เด้อยู่จังหวะง้อยหลังอยู่เด้ เจ้าบ่ให้มันดอมลงจากน้อย
บ่บ่
ถอยบ่ได้เด้อ บ่ได้บ่ได้
ถอย
เพราะมันตึงเนี่ย
ไล่เลยถึงถึงมันดีไล่ไปของมันไปเจ้าว่าจะเขาว่างไว้นะ
ขึ้นไปแรงขึ้นไปแรงอีก
ขึ้นไปแรงค่อยดิ
ขึ้นไปแรงตึง
ขึ้นไปแรงหลักอ่ะ
ขนาดโผล่ไป ต้องขึ้นไปแรงอ่ะขึ้นไปแรงตึง
เอาลงไปเพียงได้ไปค่อยๆลงไปบ่ไปยังบ่ตกบ่
เห็นบ่
โอ้
ตกบ่มีตก
ค่อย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 ลงตรงๆน่ะบ่
แม่นบ่
ย่าง
เอา
ต้อง
ย่างตรงบ่มีตก
เอาเอา
ห้ามบิด
เออ
ใช่ก็เจ้าลงมา
ผมบอก
เพราะว่ามันเนี่ยแขกไม่ไม่เป็นยังละ
แขกมันตึงอยู่แล้ว
ว่าจะไปตรงๆก็พอ
เมื่อก่อนนี่ผมบอกน้องผมอยู่ดิว่ามึงเวลามึงขึ้นน่ะ มึงห้ามบิดซ้ายบิดขวาเด็ดขาดด้วยเนาะผมเห็นมันขึ้นปุ๊บมันหัก เลี้ยวปั๊บเลยนะ
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวค่อยไป
ลงมาตรงๆก่อนค่อยมาตั้งเอาค่อยขึ้นมาเลี้ยงตั้งเอา
ตั้งเอาแล้ว
เดี๋ยวนี้รถมันง้อยสูงเนาะ
คันนั้นบ่หาจะขึ้นไปเล่นก็ได้นะครับหายางแล้ว หมอนค้ำทั้งหน้าเลย จักมันอีกคิงมันยันมาข้างหลังครับ
อ่ะ จะค่อยๆไหลเปียวครับมันโสด แหกกันร้อนตึงต้องไปมอง ต้องเป็นหม่องยิงเพียง
ไปตรงไปตรง ไปไป
ทางนี้กูเชียงได้เบิดอ่ะ
เชียงได้ปะเท่าเท่าลองเชียงดูเท่า
พอพอพอ นี่ละนี่ละนี่ละยังดีไรเลย มาเข่งนะมาเข่งนะ
เชียงกับเชียง เชียงนี้
นี่แหละยังดีได้ ให้ก็เอาหมอน
เออให้มันไหลมาให้มันไหลมา
ให้ก็เอาหมอนยัดทั้งหน้า
ให้มันไหลมาเลย ให้มันไหลมาเลย
ไหลมาเดี๋ยวมันอยู่เองดอก
เข่งนะครับมันน่ะ
มาเชียงได้มาที่ไหน
นั่นน่ะหมอนนี่ค้ำทั้งหน้าแห่งดีเลยนะ
เอาวัน ตั้งตั้งเอานั่นมาด้วย
เอาหมอนค้ำไว้ทั้งหน้ามันน่ะ
เอามันมาเอาขวัญมาเอา
เอาหมอนมาเลยหมอนหมอนเอา
หมอน
ขวัญมา
หมอนมา
ใส่ทั้งหน้าเนี่ยมันที่ไรมาทั้งดากเบิดอัน
เอาขวัญมาเอาขวัญมาโอ้ขวัญยังไง
จังเข่งไง
มันรถมันไหลมันจะได้ไปใกล้มึงท้องมันนะ
มามามา
นั่นวางใส่เทงหลังใต้น่ะ อ่าวันนี้มันมันนี่ถุดมันทางหลังมันเข่งไง
เอาเก่งหรือเปล่า
อ๋อมาเนี่ยเหรอ
เจ้าเริ่มมาเนี่ย
เอาเสียงรถบัดน่ะ
ได้แค่มาเนี่ย ได้แค่ได้แค่มาเนี่ย
เพราะว่าแถกถึงมันย้อนเร็วน่ะ
ไฟให้น้องนะเอาไฟนะ
แค่นี้หรอกครับแค่แท็กหลุด
หาบล็อกตัวยาวมีเลย
หมองอื่นไม่มีปัญหาแล้ว
ขาบอกเหงาว่าสิ
ป้ากันเมืองแค่นี้
นี่ว่าเป็นก็แก๊กสิ
อยู่กับรถพ่วงโอ้ตีหนึ่งตีสองก็ได้รับแน่นอน
<laughs>
โอ้
ไปไป
แล้วลูกทั้ง
ว่ามันใส่ตัวยัน
ดึงทุกแม่ งานเขาตำดักยางแตกกระตาแตก
ดำบอกเหงาแล้ว
ขาเหงาหน่อยมันค่อยคล่อง
ขาเหงาไงค่อยกว้างค่อยขันเงี้ย
มันค่อยคล่องดีมันค่อยได้ดึกได้ดี
พังเอามาเลย ตัวในกล้องพอ
งานไฟไปได้ ขอบคุณทีมงาน อะไร เจ้าป้าเจ้าเขา
นั่นละนั่นละนั่นละ ตัวตัวดำ
เบิ้งในเรื่องนี่รู้
ตัวสั่นด้วย
เอาไฟไปเนี่ย เอาไฟโอ้ไปจนมัน
รถหกล้อไฟสตาร์ทติดบ่ได้อากาศเย็นแล้ว
เฮ้ยระวังกัน ไปตาได้กินปลาไหลวะที่
ตัดมาติดกับกันโยกระตุกกันละ
เออตัวนี้หรอ
จะน้อยพลาอีหลานอนก็
ก็เก๊กไปก็เก๊กไป
โทรทัศน์แม่
มา มามามา
นี่ตัวเงาอยู่นะ
บนอยู่ เวลากินข้าวยัง
อัน
เอาตัวของวะ
ปีกไก่นี่แม่นตัวนี้นะ
อยู่ที่มุ้ง
เอาไว้อยู่
บนโทรทัศน์แม่ละเด็กน้อยก็กลับบ้านแล้วละ
ไปสั่งเขาเฮ็ด ไม้กึ่งไม้เซาะหลิมตาบเกียวไม้อยู่ อำเภอคอนสวรรค์อ่ะจังหวัดชัยภูมิ
นี่ตัวตัวดำก็แคบอยู่ แคบผมนี้ดิ หลายเติบ เพียงออกลายเติบดิ แล้วเขาตอกเข้าไปลายเติบดิ
ไป ไป
โอ้ยตายหลายเติบดีนะเว้ย
วาย
เอ๊ะ
กินเงินสิบเซนมันลืมเนื้อ
โอ้ยยี่สิบเซนหมด
เออ
เออ
อยู่วะสิบเซนอ่ะตอกเข้าไปอ่ะ
แม่น แสดงว่าบ่ได้ดิ
ยัง
ได้ละได้ละ ตังค์นะขันฟ้า
แต่ลิงดึงขึ้นรถจ้ะ
แม่นที่ต่างไปดึงอันนั่นถอดออกจากนั้นแม่มันขันง่ายเนาะ
ไปเดินหน้าไปหน่อยให้มันรอบดินเคียง
อะไรนะ
ไปอุ้มมัน
แต่ลิงรถไถมันดึง
ตรงๆเลย
ง่ายเลยหรอกเป็นศอกคนเนาะ ไปเคียงแน่
โอ้ยจะว่าคอยอาจจะเวียนวิ่งจังก็หนีรุ่น
โอ้อัจฉริยะนั้นเต็มเลยพอคันได้คันได้คันได้ปล่อยออกแล้ว ขวดใส่แล้วขวดใส่อีกย้อนแล้ว
เป็นบ้างเนาะ
เรารถไถมาดึงตรงๆดึงขึ้น
ตัวดินั่นน่ะ
อัน ไม่แรงยังได้ใส่ปะ
เออ
ได้ใส่ปะไม่แรงไง
ได้ใส่อยู่มาก็ได้ใส่
โอ้ใส่อยู่
มันง้อยแด้มันมันที่ตกกันแต่แต่อันนั้นเนี่ย
เนี่ยมันง้อยคันบ่ง้อยพอตกหรอก
เออนั่นห่างห่างมันง้อยว่าเดี๋ยวที่ฝืดเนี่ย
คันนี้กันน้ำมันเบิดพี่น้อง
แมงสลิงเนี่ยมันดึงไฟอ่ะ
ใบมีดยกขึ้นขึ้นห้อย
สามชั่วโมงค่อยเฮ็ดได้สาม สามชั่วโมงมานี่สามทุ่มสี่ชั่วโมงมาบ่ได้
สิบยี่สิบเซนเหมือนกัน
อยู่บ่
ความพูดแล้ว
ว่ายี่สิบกว่าสามสิบปุ่น
พูดแล้วเออว่ากระถิ่มช่วงไว้แมนด้วย
ขี้ไหม เป็นคืบเนาะ
เอาไม่คัดให้มันออกไปน้ำมันทั้งนั้นไม่ได้คันนั่นหลาย
บ่ใส่แห้งหลายดิ
เออ